สวยรู้สึกผมดูแข็งแรงขึ้น
สวัสดีค่ะ
แล้วใช้ชีวิตให้สตรองด้วยโลแลน Intense Care
วันนี้เราจะมากิน ส้มตำ นะคะ ก็จะมี
ข้างนอกใสๆ
เครื่องเคียงนะคะ แล้วก็จะมี
ใจซ่า
เครื่องเคียงใส่ผัวนะ
ส้มตำนะคะ
แลคโตโซดา
มีส้มตำธรรมดาธรรมดามีผักนะคะ มีปลาแซลมอน แล้วก็
ซ่าดีแบบนี้ต้องลอง
จะมีสาหร่ายนิดหน่อยค่ะ
สะบัดความสวยด้วยผมสตรอง ด้วยโลแลน Intense Care
เรามาชิมกันเลยค่ะ ฝีมือเผ็ดไหม
มีเลมีเฮกว่าเดิม
พอดีพอดีเลยนะคะ
เหนื่อยไหมมา
อ้าวโอเอ๋วไหนค่อยบอกว่าติดงานไง
งานแต่งโกที่อ่ะยังไงโอก็ต้องมาครับ อันนี้ของขวัญนะ
ใช้สาหร่ายค่ะ
ขอบใจแล้วเป็นไงบ้างเรา
ส้มตำใส่ลงไป
สบายดีครับ
ดูโตขึ้นเยอะเลย ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ
อืมต้องกินกับผักนี้ค่ะ ถึงจะอร่อย
วันก่อนอะยังเป็นเด็กมัธยมวิ่งเล่นกันอยู่เลย ผ่านไปแป๊บๆที่ทำงานกันหมดแล้ว
อืม
ได้ยินเต๋เล่าว่าไปเจอโอเอ๋วทำงานที่เอเจนซี่เหรอ
ครับ
มาน่ะนึกถึงโอเอ๋วอยู่เสมอเลยนะ ดีใจที่โอเอ๋วมีชีวิตที่มีความสุข มีชีวิตที่ดีๆ
อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน
มาขอกอดหน่อย
กินส้มตำแซ่บๆกับปลาแซลมอน แล้วก็ฟังซีรีส์เพลินๆนะคะ
กลับมาภูเก็ตแวะมาเยี่ยมกันบ้างนะโอเอ๋ว นะ
ใส่วาซาบิ
ที่บ้านน่ะต้อนรับโอเอ๋วเสมอนะ
ชอบกินทีละเยอะๆค่ะ
ได้ครับ
อืม
พาน้องไปถ่ายรูปกัน
สาหร่าย
อ่าทุกทุกคนครับ คนโสดทุกๆคนนะครับ
อร่อยค่ะทุกคน
ตอนนี้เวลาของพวกคุณเนี่ยมาถึงแล้วนะฮะอ่ะขยับเข้ามาใกล้ๆเลยนะครับ ขยับเข้ามาใกล้ๆเลยนี่ เดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะต้องมาลุ้นกันว่าใครเนี่ยจะเป็นคนที่ได้ดอกไม้จากโนซูมิจังไปนะฮะเขาว่ากันว่าดอกไม้เนี่ย
เมนูไม่พ้นจาก ไม่พ้นอะไรค่ะนอกจากส้มตำ
โอ้
ใครที่ได้ไปเนี่ย
มึงจริงจังไหมวะเนี่ย
ต่อไป
เออ
อืม
อ่า
เรื่องแข่งขันมึงไว้ใจกูกูทุ่มเต็มร้อยอยู่แล้ว มา
พร้อมไหมฮะ นับพร้อมกันนะครับผม หนึ่ง สอง สาม
แซลมอนก็จะมีก้างนิดนึงนะคะ แต่ชอบกินส้มตำกับผักมากกว่า อืม โอ้ ชอบแบบนี้ค่ะ อืม อืม อร่อยมากค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ทุกคนลองไปทำดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ